คำเตือน นิยายเสียงนี้มีภาพจำลองทางเสียงของความรุนแรงและเลือด อาจไม่เหมาะกับผู้ฟังบางท่าน โปรดใช้วิจารณญาณ
เครื่องประดับจะเลือกเจ้าของเอง เพราะมันตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่กับใคร ยินดีต้อนรับสู่ร้านของฉัน โคเชียเจม
ผลึกแห่งความว่างเปล่า ตอนที่สาม
นี่มันเกิดอะไรขึ้น ไม่นะ ไม่ ได้โปรด ที่รัก หนีไป หนีไปซะ
เขากรีดร้องในใจสุดเสียง ความรู้สึกหวาดกลัวแทบฉีกหัวใจออกเป็นชิ้น แต่สิ่งที่ลอดออกจากลำคอ มีเพียงเสียงลมหายใจเบาๆ แหบพร่า ราวกับวิญญาณที่ติดอยู่ในร่างไร้ชีวิต เขาไม่สามารถขยับปาก ไม่สามารถกระพริบตา แม้กระทั่งหยดน้ำตาสักหยดยังไม่อาจไหลออกมาได้ และแล้ว สิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็บังเกิดขึ้นจริง มือซ้ายของเขาเคลื่อนไหวโดยไร้เจตนา นิ้วเรียว ยื่นไปจับแขนของแฟนสาวที่กำลังนอนหลับสนิท รอยยิ้มบนใบหน้าเธอยังไม่จางหาย มือขวายกขึ้นช้าๆ ผลักคางเธอให้เงยขึ้น จนเผยซอกคอขาวนวลน่าทะนุถนอม ปากของเขาเปิดออกช้าๆอย่างผิดธรรมชาติ ราวกับปากของสัตว์ร้ายในความมืด จากนั้นเขาก็ขย้ำกัดลงไปสุดแรง เสียงกระชากเนื้อสดดัง ชึก พร้อมเสียงลมหายใจขาดห้วงในทันที ดวงตาของแฟนสาวเบิกกว้างราวกับจะหลุดออกจากเบ้า เลือดสีแดงสดพุ่งออกมาจากบาดแผลราวน้ำพุ เธอพ่นลิ่มเลือดออกมาพร้อมเสียงสำลัก มือซ้ายของเธอเอื้อมขึ้นกุมคอเพื่อห้ามเลือด ทั้งทั้งที่ยังมึนเมา ร่างกายดิ้นรนไปมาเหมือนปลาถูกทิ้งบนบก ขาทั้งสองสะบัดชักกระตุกไม่หยุด แต่ร่างกายของเขากลับยังคงก้มหน้าลงกัดซ้ำอย่างบ้าคลั่ง กัดลงไปบนมือเล็กๆ ที่พยายามปิดแผล แรงกัดครั้งนี้รุนแรงยิ่งกว่าครั้งแรก เสียงกระดูกแตกดังกรอบในปากเขา เลือดพุ่งทะลักอาบเต็มหน้า ปลายนิ้วและฝ่ามือหลุดออกมาคาปาก พร้อมเศษเนื้อและเส้นเอ็นขาดขาดวิ่นวิ่น เนื้อคอขาดกระจายเต็มเตียง ร่างของหญิงสาวชักอย่างรุนแรงอีกครั้ง ก่อนจะค่อยๆ แน่นิ่งลงอย่างเงียบงัน
ไม่จริง ไม่ โอ้ที่รัก ผมขอโทษ ผมขอโทษ
เขาร้องไห้อยู่ในใจ สติแทบแตกสลาย เสียงร่ำไห้ก้องกังวานในหัว ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ร่างกายยังคงเคลื่อนไหวต่อไป ปากของเขายังคงเคี้ยวกระดูกนิ้วมือแฟนสาว ราวกับกำลังลิ้มรสของว่างชั้นดี เสียงกรอบแกรบของกระดูกเคี้ยวในปาก ช่างน่าสะอิดสะเอียน
ใครก็ได้ หยุดฝันร้ายนี้ที หยุดทีเถอะ ได้โปรด
แต่ฝันร้ายนั้นยังดำเนินต่อไป กลิ่นคาวเลือดและเนื้อสดชุ่มฉ่ำเริ่มทำให้เขารู้สึกเคลิบเคลิ้มโดยไม่รู้ตัว ลิ้นของเขาลากเลียคราบเลือดที่เปื้อนแก้มอย่างแผ่วเบา ดวงตาเบิกกว้างในความสยดสยองผสมหลงไหล
ไม่นะ เรากำลังรู้สึกว่า อร่อย อยู่ใช่ไหม กับ กับเนื้อของ นุ่น มันต้องไม่ใช่แบบนี้
แม้ใจจะขัดขืน ร่างกายกลับกระโจนใส่ร่างไร้ชีวิตอย่างกระหาย ฟันขบฉีกเนื้อหน้าอก ขยุ่มเอาตับ ปอด ม้าม ฉีกออกมาเคี้ยวจนดัง กรุบกรับ ราวกับสัตว์ป่ากำลังกินเหยื่อสดๆ เสียงกลืนดัง อึก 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 ไม่หยุด ปากและคางเปรอะเปื้อนด้วยเลือดสีเข้มที่แห้งติดเป็นคราบ กลิ่นเลือดผสมกลิ่นแอลกอฮอล์และกลิ่นสบู่จากร่างเธอ หลอมรวมกันจนเกิดกลิ่นสาบแปลกประหลาดชวนคลื่นไส้ เวลาผ่านไปราว สามสิบ นาที ร่างของหญิงสาวเหลือเพียงเศษเนื้อแหว่งๆที่ห้อยติดกระดูก เครื่องในถูกกัดกินไปจนแทบไม่เหลืออะไร นอกจากกองเลือดและเศษซาก ต้นกล้าหรือสิ่งที่ควบคุมเขาอยู่ ค่อยๆใช้แขนเสื้อที่เปื้อนเลือด เช็ดปากอย่างใจเย็น แล้วลุกขึ้นยืน เขาเดินออกจากบ้านโดยไม่แม้แต่จะหันกลับมามองศพที่อยู่เบื้องหลัง ขาก้าวอย่างมั่นคง ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดินไปเรื่อยๆ บนถนน เงาของเขาเหยียดยาวตามแสงไฟริมถนน ท่ามกลางความเงียบสงัดของยามเช้ามืด ร่างกายเริ่มอ่อนแรงลงทีละน้อย สุดท้าย เขาทรุดลงนั่งที่เกาะกลางถนน หญ้าแห้งๆ บาดขาระหว่างนั่งยองๆ ดวงอาทิตย์สาดแสงแรงจ้าใส่หน้า แต่เขากลับรู้สึกหนาวสั่นจนฟันกระทบกัน ก๊อกก๊อกก๊อกเขาหลับตาลง ร่างหมดแรง ทุกอย่างดับวูบไป ไม่รู้เวลาผ่านไปนานเท่าใด ต้นกล้าค่อยๆลืมตาขึ้น เสียงเครื่องยนต์คำราม เสียงแตร รถดังสนั่นอยู่รอบตัว เขาเงยหน้าขึ้นมอง แล้วพบว่าตัวเองกำลังนั่งอยู่ที่เกาะกลางถนน ท่ามกลางรถยนต์ที่วิ่งขวักไขว่
โอ้ย ปวดหัวจัง เรามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
เขาขมวดคิ้ว ลูบหัวเบาๆ สงสัยเมื่อคืนเราจะเมาหนักมากไปหน่อย
เขาบ่นกับตัวเองพลางลุกขึ้นช้าๆ แต่นั่นคือจุดที่สายตาเขาเหลือบไปเห็น เสื้อของตนเปื้อนเลือดสีแดงเข้มจนแห้งกรัง มือสองข้างก็มีคราบเลือดติดเต็มนิ้ว เขาถอยหลังเล็กน้อยอย่างตกใจ มือสั่นระเริกโดยไม่รู้ตัว แขนทั้งสองข้างยกขึ้นกอดตัวเองแน่น ก่อนจะนั่งลงพับเข่ากับพื้นหญ้า แม้อากาศจะร้อนจัด แสงแดดแผดเผา และไอเสียปะทะใบหน้า แต่เขากลับหนาวเย็นจนตัวสั่น
ไม่นะ ไม่จริงใช่ไหม นี่ก็คงเป็นแค่ความฝันอีกสินะ
เขาพึมพำซ้ำไปซ้ำมา น้ำเสียงเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ปฏิเสธความจริงที่เริ่มชัดเจนในใจ
ตื่นขึ้นมาไอ้บ้าเอ้ย ตื่นสักที
เขาตบหน้าตัวเองเสียงดัง เพี้ย เพี้ย ความเจ็บแล่นเข้ากล้ามแก้ม น้ำตารินออกมาเงียบๆ จากดวงตาที่แวววาว ด้วยความเสียใจและความว่างเปล่า
ไอ้บ้า ไอ้บ้า มันไม่จริงใช่ไหม ไม่จริง
เสียงตะโกนของเขาทำให้คนที่เดินผ่านไปมาเริ่มหันมามอง บางคนชะลอฝีเท้า บางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาช้าๆ แล้วเริ่มกดหมายเลข โทรแจ้ง ผู้คุมกฎผู้มีหน้าที่รักษากฎหมายของเมืองนี้ ต้นกล้าเห็นคนหลายคนกำลังจ้องมองมาที่เขาด้วยสายตาแปลกประหลาด บางคนหรี่ตา บางคนกระซิบกระซาบกันเบาๆ ความรู้สึกอึดอัดบีบคั้นเข้ามาในอก เขารู้ได้ทันทีว่า ถ้าเขายังคงอยู่ตรงนี้ต่อไป มันคงจะไม่ดีแน่ เขารีบปาดน้ำตาที่ยังเกาะอยู่บนแก้มอย่างลวกๆ ก่อนจะออกวิ่งฝ่าฝูงชนไป โดยไม่หันกลับมา แม้หัวใจจะเต้นแรง และลมหายใจหอบตะชั้น แต่เมื่อคิดดูแล้ว ที่ที่เขาอยู่ตอนนี้ก็ไม่ไกลจากบ้านของเขานัก พอวิ่งมาได้สักพัก เขาก็พบกับบ้านคนยากไร้ใต้สะพาน บ้านที่สร้างจากสังกะสีเก่าๆ ลากแผ่นแปะต่อกันจนแทบไม่กันแดดกันฝน เสียงน้ำไหลเอื่อยจากคลองใต้สะพานดังเบาๆ คล้ายเสียงกระซิบของความทุกข์ ต้นกล้าเดินเข้าไปหาชายสูงวัยที่ยืนอยู่หน้าบ้านด้วยสีหน้าเหนื่อยล้า ดวงตาของชายคนนั้นกร้านกล่ำแต่ไม่เย็นชา เขายื่นเศษเงินในกระเป๋า พร้อมกับเสื้อผ้าของเขา แลกกับเสื้อผ้าและรองเท้าของชายคนนั้น ที่แม้จะเก่าแต่ก็ดูสะอาดกว่าเสื้อของเขาที่เปื้อนน้ำตาและเหงื่อเต็มตัว เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จ เขากลับมาที่คอสะพาน เพื่อโบกรถประจำทางกลับเข้าบ้าน ลมร้อนพัดกรรโชก วูบใส่หน้าเขาขณะยืนรอ เสียงรถยนต์จอแจกับกลิ่นควันและฝุ่น ทำให้เขารู้สึกมึนเบาๆ เมื่อมาถึงหน้าบ้านเขาพบว่าประตูรั้วหน้าบ้านเปิดแง้มอยู่ เขาหยิบคว้ากุญแจรถที่แขวนอยู่ใกล้กับทางออก ฝ่าประตูไปอย่างกระวนกระวาย ใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ
ตอนนี้เขานั่งอยู่ในรถ
ภายในเงียบงัน มีเพียงเสียงเครื่องยนต์ที่ยังไม่ถูกสตาร์ทกับเสียงลมหายใจที่สะท้อนกับความเงียบ เขาบิดกุญแจ แกรกสตาร์ทรถ วุ่น เปิดแอร์จนสุด อากาศเย็นจัดปะทะใบหน้า แต่ไม่ช่วยให้เขารู้สึกดีขึ้นเลย ความคิดปั่นป่วนไหลเข้ามาไม่หยุด ยังไม่ทันคิดอะไรให้เป็นรูปเป็นร่าง ท้องของเขาก็ร้องดัง โครก ยังไม่ให้เกียรติสถานการณ์ เสียงที่เหมือนจะดังกว่าปกติในความเงียบนี้ ต้นกล้าขมวดคิ้ว หัวใจยังว้าวุ่น แต่สัญชาตญาณของร่างกายทำให้เขาตัดสินใจขับรถออกไปทันที โดยไม่แม้แต่จะคิดถึงเรื่องที่ผ่านมา มุ่งตรงไปร้านอาหารประจำด้วยความหวังเล็กๆว่า อาหารอาจช่วยให้เขาคิดอะไรออก ตลอดเส้นทาง เขาครุ่นคิด เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นได้ยังไง ศพของนุ่น หน้ากากใบหน้าเขา ความรู้สึกที่หายไปหมด แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามเรียบเรียงแค่ไหน สมองก็ไม่ตอบสนอง คำถามเหมือนคลื่นที่ซัดสาด แต่ไม่มีคำตอบใดโผล่ขึ้นมาจากใต้ผืนน้ำเมื่อถึงที่หมาย เขาจอดรถ เดินลง โดยไม่ได้ดับเครื่อง เสียงประตูรถปิดดัง ปัง กลบความเงียบช่วงสั้นๆของบ่ายวันนั้น เขาเดินออกไปสองสามก้าวก่อนจะชะงัก หันกลับมาล็อกรถ แต่ก็เห็นแสงไฟหน้า สว่างจ้า เตะตา เขารีบวิ่งกลับมาดับเครื่องยนต์อย่างหัวเสีย เขามุ่งหน้าไปยังห้องอาหารด้วยจังหวะก้าวที่เร็วและแรง เหมือนคนเร่งรีบหนีจากความคิดของตนเอง ทันทีที่เขานั่งลง ก็สั่งอาหารสองเมนูเดิมที่เขาคุ้นเคย เมื่อจินตนาการถึงกลิ่นหอมของน้ำซุป และเครื่องเทศอบอวลในอากาศทำให้เขาน้ำลายสอเล็กน้อย แต่ในใจยังคงวุ่นวาย เขาดื่มน้ำขวดแรกหมดรวดเร็ว ดังคนที่เพิ่งเดินข้ามทะเลทราย ไม่นานนัก อาหารจานโปรดก็มาถึงตรงหน้า แต่วันนี้กลิ่นหอมที่เคยปลอบประโลมใจ กลับกลายเป็นกลิ่นฉุนแปลกประหลาด เหม็นหืนปนเปรี้ยวเล็กๆ คล้ายของเน่าที่ซุกซ่อนอยู่ภายใต้เครื่องเทศ เพียงคำแรกที่ตักเข้าปาก ความเสยเอียนพุ่งขึ้นมาเหมือนคลื่นขนาดใหญ่ เขาทิ้งช้อนลงกระทบกับจานเสียงดัง แกร้ง ผู้คนหลายโต๊ะหันมามองด้วยความสงสัย ต้นกล้าลุกพรวดพลาดรีบวิ่งไปยังห้องน้ำทันที เมื่อเปิดประตูห้องน้ำเสียงบานพับ เอียด อาด ยิ่งเสริมบรรยากาศอึดอัด เขาทิ้งตัวลงข้างชักโครก มือทั้งสองข้างจับฝาชักโครกแน่น ก่อนจะอาเจียนออกมาเล็กน้อย แหวะ น้ำย่อยผสมเศษอาหารเก่าไหลพุ่งออกมา กลิ่นเปรี้ยวฉุนรุนแรง จนอากาศในห้องน้ำเหมือนจะหนักขึ้น
นี่มันเกิดบ้าอะไรเนี่ย ของที่กินบ่อยๆ ทำไมวันนี้รสชาติมันห่วย เชฟใส่ส่วนผสมอะไรผิดไปหรือเปล่าวะ
เขาบ่นเสียงสั่น ปากยังมีคราบน้ำลายและน้ำตาเจือจาง เสียงฝีเท้าเร่งรีบดังกระทบพื้น ตึกตึกตึก พนักงานคนหนึ่งเปิดประตูเข้ามา ด้วยใบหน้าตื่นตระหนก
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ทำไมรสชาติอาหารวันนี้มันห่วยแตกแบบนี้ กลิ่นก็เหมือนกับ
ต้นกล้ายังพูดไม่จบ ก็ก้มลงไปอาเจียนอีกครั้ง ร่างสั่นเทิม พนักงานหน้าซีดเถื่อน
เดี๋ยวผมไปตามหัวหน้าให้นะครับ
เขารีบวิ่งออกไปด้วยสีหน้าวิตก ก่อนจะแวะที่โต๊ะของต้นกล้า หยิบชามอาหารสองใบด้วยความระวัง และเดินเข้าไปในครัว ระหว่างทางเขาก็ลองชิมคำหนึ่งด้วยความอยากรู้
ทำไมผู้ชายคนนั้นไม่พอใจกับอาหารเมนูนี้กันนะ ก็อร่อยดีนี่ กลิ่นก็หอมด้วย เก็บไว้ดีกว่า
เขาพึมพำเคี้ยวไปบ่นไป ก่อนเปลี่ยนใจไม่เข้าไปหาหัวหน้าในตอนนั้น แต่เก็บชามไว้ที่ห้องพักพนักงานก่อน เมื่อเขาเล่าเรื่องให้หัวหน้าฟัง ทั้งคู่จึงรีบเดินไปยังห้องน้ำแต่ไม่พบต้นกล้าเสียแล้ว ขณะเดียวกัน ต้นกล้าเดินออกมาที่ลานจอดรถ รีบขึ้นรถทันทีหลังจากตระหนักได้ว่า อาหารไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ร่างกายของเขานั่นแหละที่เปลี่ยนไป ย้อนไปตอนที่เขาล้างหน้า เขามองเข้าไปในกระจก ใบหน้าของเขาไม่มีแววโกรธ ไม่มีร่องรอยอารมณ์ใด ๆ เขาฝืนยิ้มโดยใช้มือดันมุมปากขึ้น แต่ไม่สำเร็จ ราวกับเส้นประสาทใต้ผิวหนังหยุดทำงาน ตาเขากลอกไปมาได้ แต่ปากไม่สามารถขยับให้แสดงอารมณ์ใด ๆ ได้อีก ความตื่นตระหนกปะปนกับความสยองเริ่มก่อตัว คำถามมากมายถาโถม แต่เขากลับนึกขึ้นมาได้ ทุกอย่างเริ่มต้นจากหน้ากากอันนั้น
ไอ้บ้านั่น มันตั้งใจจะทำอะไรกันแน่ ถ้าเจอไอ้ตัวแสบนั่น จะกระทืบมันให้จมดินเลย ไอ้ลูกหมาเอ้ย
เขาขับรถออกมาด้วยความโมโห กรธาจนเผลอเฉี่ยวกรวยจราจร จนล้มกลิ้ง โครม เสียงเครื่องยนต์คำราม วืนในขณะที่เขาเหยียบคันเร่งจนสุดทางอารมณ์ ไม่นานก็มาถึงหน้าบ้านของเอก บ้านที่ครั้งหนึ่งนุ่นเคยอยู่ เขาจอดรถแบบลวกๆ เปิดประตู แล้ววิ่งพุ่งไปที่ประตูหน้าบ้าน ตะโกนสุดเสียง มือทุบประตูดังสนั่น ปัง ปัง ปัง
ไอ้เวรเอ้ย มึงออกมาเดี๋ยวนี้นะ ไอ้คนสารเลว ไอ้ขี้ขลาด ไอ้สัตว์เอ้ย
เขากดออดรัวๆกริ๊งกริ๊งกริ๊งอย่างคนบ้าคลั่ง ทำอยู่พักใหญ่จนมือชา หน้าแข้งก็เจ็บเพราะเตะประตูไปอย่างแรงจนกระแทกกับเหล็กทีนึง ปึ๊ก
บางสิ่ง แค่รอเวลาจะกลับมา แล้วคุณล่ะ ขอบคุณที่รับฟัง แล้วพบกันเมื่อถึงเวลา